เป็นยังไงบ้างคะแข้งขา
สบาย ก็ค่อยยังชั่วแล้วค่ะแต่มันเดินแต่ก็ยังดีขึ้นมาเดินได้อะไรได้
วันนี้พาน้องนาถมาเยี่ยมคุณยายค่ะ ฝนตกลงมานิดนึงเนาะเมื่อคืนนี้
แม่จะให้หนูไปนั่นมาแม่จะนั่นมา มันลูกใหญ่แม่ก็จะได้ไปขายเขาพอได้ นั่นมา แม่ก็จุ้งจะไป ขาย พอได้ห้า มัน ไปลูกไป สองเครือนี่ก็ได้แล้วเป็นร้อยเนี่ยมันก็ยังดี ไป น้องงานไป อันนั้น
ตัดต้นเลยเหรอสูงไหม
ตัดต้นลงมาไม่สูงเนี่ย นี่ลูกไป
ไหนละอุปกรณ์ตัด น้องนาถไปลูก ยายบอกมีกล้วย แก่สองเครือค่ะช่วยกันตัดนะ เอาอุปกรณ์ตัดไปยัง ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี้เย็นสบายนิดนึงค่ะหลังจากที่ร้อนมากๆหลายวันเลยค่ะ
แม่จะเอานี่เอียงก่อนตรงนี้น่ะติดสังกะสี
ติดสังกะสีอีกแล้ว
นี่ตรงนี้ ก็ได้5 นาทีขาย
ยายทำอะไรอ่ะ
ยายไล่ไก่ แม่ นี่ไงล่ะลูกเอานี่มา นี่ไง นี่มันไป
น้องนาถระวังเสียม สับขาตัวเองนะลูก
สับไปสับไป
มาหัว ไม่ได้เข้าสวนนะ เข้าอยู่แต่ก็ไม่กล้า ก็ว่าจะเขาแกล้งยังไงวะ
ตัดเสร็จแล้วนะคะหนึ่งเครือ งามๆเลยค่ะ กำลังจะเข้าไปตัดอีกเครือหนึ่งค่ะ เครือหนึ่งค่ะ
ไหน
ก็นี่แหละเครือนี้แหละ
เอาสับเลยลูกปันนะ มาหา
สูงสูงเนาะกล้วยบ้านนี้
<laughs> คนปลูก
ได้แฟนทางไกลเหรอคะทำไมต้นกล้วยมันสูงจังเลย
ค่ะ อ่ะหนูเอาตรงนี้ลูก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูตัดให้
แล้วหนูเอาไอ้ไม้แม่ไปไว้ไหน
เรียบร้อยนะคะ2ต้นค่ะ ไปขายหวีเท่าไหร่คะคุณสว่าง
โอ้โหเอาง่ายๆก็พอแล้วล่ะค่ะ
กี่บาทละง่ายๆ
อันนี้ โอ้ดูดิ
20เนี่ย
บ่ถึงดอก ก็มีแต่ลูกขา
ไม่ถึง20อย่าบอกว่า
เยอะเธอ
15 บาท10 บาทเด้อ <laughs> คุณสว่าง
คนเราเนาะ เราขายเราก็แถมของเราด้วยเขาก็มีแม่ตาเนาะ
เอาที่สบายใจค่ะ
แหม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะพาน้องนาถมาเยี่ยมคุณยายแล้วก็มาช่วยคุณยายตัดกล้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามและรับชมค่ะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
เอาปะ
หิ้วไปไว้บ้าน
เอาคนน่ะเดี๋ยวแม่นั่นมา
แม่หิ้วเครือเล็กนี่ก็ได้
สวยนะลูกนี้นะ
ก็ สวยคุณ
ไม่เป็นไรหรอก
รุนแรงเกิน
มันแม่ก็ดึงไว้งั้นก่อน